สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถนะครับ ฮิโนโมโต้ E ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ ยี่สิบห้า แรงนะครับ อ่า เครื่องยนต์ ยี่สิบห้า แรง คันนี้เก็บงานใหม่นะครับ เก็บสีใหม่ทั้งคัน เบาะใหม่นะครับ ไฟหน้าใหม่ สวยๆครับ เครื่องดีนะครับ วิ่งเงียบไม่หอนนะครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆไม่มีไอระบายนะครับ อ่า เครื่องแน่นๆเลย หัวฉีดเฉียงนะครับ คานเหลี่ยม คานเหลี่ยมหัวฉีดเฉียง อ่า น้ำวนดีปกตินะครับ อ่า น้ำวนดีมากเลย ไฮดรอลิกหลังนะครับ